กลับมาพบกับกูเล่นวินนิ่งนะครับ วันนี้จะมาต่อ episode ที่สอง สำหรับคนที่ต้องการเล่น Dream Team นะครับ แล้วไม่ต้องการที่จะ เติมเงิน หรือว่าผู้เล่นใหม่ที่ เพิ่งเข้ามานะครับ แล้ว เราต้องการ เล่นเนี่ยแล้วสร้างทีมยังไงดี เบื้องต้นนะครับ อันเนี้ยใครที่ เพิ่งเข้ามานะครับเทปอ่าตัวคลิปวิดีโอนี้ก็ย้อนกลับไปดูตัว อี พี หนึ่งได้นะครับผม สร้างเล่นกับคอมเนี่ยไปประมาณห้าเกม ก็สามารถสร้างตัวผู้เล่นได้มาประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว เราจะไป เล่นกันต่อ ก็คือ ผมก็จะไปทำตัว Objective ที่เหลือนะครับ ในส่วนของ Regular นะครับ ก็จะมีให้เลือกสี่ดาว สามดาว แล้วก็จะมี Goal Challenge ในใน Event Mode นะครับ แล้วก็ eFootball League ก็เดี๋ยวไปเล่นให้จบ แล้วเดี๋ยวมามามาสร้างทีมกันต่อครับ ก็ตอนนี้ก็เล่น ไปอีกประมาณนึงแล้วนะครับสำหรับ episode ที่สอง ผมเล่นตัว Objective ตัวเป็น Regular เนี่ยเกือบจะครบแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ในส่วนของที่เป็น Match Challenge Event แล้วก็ eFootball League เนี่ย ถ้าใคร เล่น Division สิบ เพิ่งเล่น Division สิบ นะครับ ก็ไปเล่นกับ วี เอส Com ให้หมดเลยก็ได้นะครับ สำหรับ Division สิบ ยังไม่ต้องกด skip ไปเล่นไปสักห้าแมตช์ก่อน ให้มันได้ตัว อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ตัว Nominating มามาทั้งหมดก่อน เราค่อยกด skip ไปเล่นกับคนก็ได้นะครับ อันนี้เราก็สามารถรับ reward ของเราทั้งหมดได้เลย เราก็จะได้เงินมาทำทีมอีกประมาณนึง แล้วเราก็จะ ได้ไปลุยพวกอีเวนท์ ที่เหลือกัน กดรับให้หมด แล้วก็มาซื้อตัวนะครับ แล้วก็มาดูว่า ตอนนี้เราขาดตำแหน่งอะไรกันบ้าง ก็ยังขาดเซนเตอร์หนึ่งตัว ประตูหนึ่งตัว แล้วก็ มิดฟิลด์อีกสองคนนะครับ ตัวมิดฟิลด์เนี่ย ตัวตัวรับเนี่ย ผมอยากได้ ดีแคลไลซ์นะครับ แต่ว่า เราไปใช้ตัว nominating เอามาเล่นก่อน เราน่าจะมี สี่ดาว เรามีสี่ดาว นี้ อ๋อสี่ดาวยังไม่มีนะครับสี่ดาวต้องไปเล่นอีเวนต์ก่อน ตอนนี้เรามีแค่สามดาว สามดาวเราจะเอาใครได้บ้าง แบ็กซ้ายเรามีแล้วนะครับ แบ็กขวาเราก็มีแล้ว เราขาด มิดฟิลด์ตัวรุก อันนี้มาใช้ชั่วคราว ตัวนี้ long ball counter น้อยมาก ก็ก่อนจะเลือกตัวอะไรก็เราจะต้องมานั่งดู ตัวผู้เล่นที่เรา ใช้งาน ตัวนี้มันสี่ดาวสิ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเล่นอีเวนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากดตัวสี่ดาวกัน ตอนนี้เรามีอยู่สองแสนสอง อ่าเราก็อยากได้ผู้จัดการทีมดีๆสักคนหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็จะ search ตาม ตัวแผนที่ผมอยากเล่นก็คือ long ball counter แล้วก็มาดูว่าตัวไหนที่เล่น long ball counter ได้โอเคบ้างอันนี้จะเป็นโจเซ่มูรินโญ่ long ball counter อยู่ที่แปดสิบสองนะครับ แต่แผนอื่นเนี่ยคือ คือค่อนข้างแย่นะครับ แผนอื่นนี่จะอยู่ที่หกสิบหกกับหกสิบสี่ อันนี้จะเป็นคอนเต้ คอนเต้เนี่ยเล่นได้สองแผนหลักๆเลยก็คือ long ball counter กับ out wide เล่นได้สองแผนเลยนะครับ คือนี้ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เล่น quick counter ได้ อ่าซิเมโอเน่ ก็เล่น long ball counter ได้ได้ได้โอเคครับ อยู่เดชอง อืมเดชองนี่เล่นได้ ทุกแผนเลย แต่เป็นแบบกลางๆนะครับ ถือว่าโอเคสำหรับคนที่ อยากได้ ราคาถูก ก็ซื้อเดชองได้ คือเล่นเล่นได้หลากหลายอยู่ครับ โอเคผม เอาเดชองแล้วกัน เดชองน่าจะ ถนัด เพราะว่าเล่นได้หลายแผนนะครับสำหรับคนที่งบน้อยก็น่าจะ อาจจะถูกใจหน่อย ใส่เดชองมาละ เหลือเงินอีกหนึ่งแสนหน่อย หนึ่งแสนหน่อยเรามาหาประตูกันดีกว่า ประตูเมื่อกี้ห่วยมาก ประตูที่เป็น long ball counter ก็มีอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าประตูก็ ถ้าจะซื้อให้จบไปเลยก็ไปหาที่มันเป็นดาว ห้า ห้าดาวดีกว่านะครับ ประตูที่เป็น long ball counter ก็จะมีอ่าเชสนี่ long ball counter หกสิบสี่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แพง หรือยอริส ยอริสก็หกสิบสี่ โอเคเราก็อาจจะเลือกประตูมาสัก ตัวหนึ่งแล้วกัน ผมเลือก เชสนี่แล้วกัน เชสนี่ก็ แสนสองไม่ไม่ได้ไม่ได้ราคาสูงมาก โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นตัว challenge ที่เจอคนให้จบ อันนี้เล่นแค่ห้าแมตช์นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องชนะ หรือแพ้ ก็ได้ แล้ว ไอเทมที่เราได้มานะครับ เราก็มายัดใส่ตัวที่ มีอยู่ที่เหลือ ก็ เราอาจจะเริ่มจาก ซี บี กับ Go ก่อนก็ได้ ให้มันพลังมันดันๆขึ้นมาสัก นี่ก็เยอะประมาณนี้ละ นี่นะครับ ดันขึ้นมาได้เยอะเลย โอเคเราก็ใช้หมดแล้วเดี๋ยวก็ ไปเล่นแล้วเดี๋ยวกลับมา ต่อกันนะครับ มาแล้วเราก็กลับมากันอีกครั้ง ตอนนี้เล่นตัว challenge ไปหมดแล้วนะครับ ที่เป็นออนไลน์ เจอกับคนทั้งหมดห้านัด แล้วก็ปรากฏว่าก็ได้ตัวที่เป็น Weekly Challenge ครบเรียบร้อย ก็มาเก็บ เงินรางวัล Challenge อื่นๆ อันนี้ก็จะเหลือแค่ตัว eFootball League ก็คือถ้าสมมุติว่าใคร ใครขี้เกียจเล่นก็ไปเล่น วี เอส Com ให้มัน จน ครบห้าแมตช์แล้วก็ค่อยเอา อี เอ็กซ์ พี มาปั๊มเลเวลผู้เล่นก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดู มาดูว่า เราจะทรายใครเพิ่มดี เราสามารถทรายผู้เล่นที่เป็น สี่ดาว ได้หนึ่งคน เอาตัวนี้แล้วกัน long ball counter มันหกสิบ ส่วน ลูคัสลูคัสปาเกสตานี่มัน long ball counter หกสาม อืมเอาตัวนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็เหลือสอง เหลือสามดาวอีกอันหนึ่ง โอ้เอาไหวไม่ไหว โอเคงั้นเอาชิเวลมา แล้วกัน คิดว่าเอาตัวสำรองมา ไว้ใช้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เรามีเงินอยู่ประมาณ แสนสี่ สำหรับแก้ไขตำแหน่ง กองหลังอีกหนึ่งตัวตัวสุดท้าย ผมมีวิวอัพแล้วหนึ่งตัว ฉะนั้น อีกตัวหนึ่งก็ขอเลือกเป็น ลูลิเกอร์แล้วกัน เป็น Destroyer ได้อะไรมาอีกเพิ่ม อ๋อได้มีสิบห้าไป แล้ว เราก็ไปทำภารกิจนะสำหรับคนที่ ยังไม่ได้ลิงก์ Konami ไอ ดี ก็จะได้มาอีก หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น จี พี ลิงก์ Konami ไอ ดี แป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้ว อันนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ สามหมื่น กับตำแหน่งที่ยังขาดอยู่ ก็คือ มิดฟิลด์ตัวรับ ตอนนี้ จะเห็นว่า ตอนนี้เราเกือบครบแล้วนะครับ เปลี่ยนผู้จัดการทีม พอเปลี่ยนเป็นเดชอง พลังมันก็เพิ่มขึ้นมาหลายตัว แล้วเดี๋ยวเราลองไปอัพ อัพเลเวลผู้เล่น ในอีกหลายๆคน อ่า พอเปลี่ยนผู้จัดการทีมก็ ก็ได้ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ได้สี่หมื่นแปดละ ปั๊มลูดิเกอร์กัน แค่นี้ก็แปดเก้าละ เห็นไหมครับเราสามารถ สร้างทีมที่แบบ พอใช้ได้พอใช้งานได้ภายในแบบ แค่วันเดียวเราอันนี้ผมเล่นมาแค่ประมาณ ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ เราก็สามารถมีทีมที่แบบว่า พอเอาไปเล่นกับคนอื่นได้ ลูก้าดีนี่อัพช็อตอัพ shooting ไว้ ก็จะช่วยให้ ยิงฟรีคิกได้ดีขึ้นนะครับ เหลือ เหลือประมาณนี้ก่อน โอเค โอเคอันนี้ผมยังเหลือ อีก สี่หมื่น อี เอ็กซ์ พี ที่ต้องไปเก็บใน ตัว eFootball League อันนี้เราก็จะเพิ่มได้อีกหน่อยหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปดู ในเกมแทนกัน นี่ ก็จะเหลือแค่พิสูจน์ลับนะครับ เดี๋ยวไปเล่นตัว eFootball League สี่นัดให้จบแล้วเดี๋ยวกลับมา ดูกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้ว เราเล่นสายฟรีเนี่ย เริ่มต้นเราจะสามารถ สร้าง สิบเอ็ด ตัวจริงได้ประมาณไหนนะครับ รอสักครู่นะครับ
And blows his whistle.
มาในที่สุดก็จบ แมตช์สุดท้ายแล้วนะครับ
Arsenal have done it in dramatic fashion.
เดี๋ยว
A massive test of character, and they passed it with flying colours.
ลองไปดู กันว่าเราจะมีเงินเหลือพอที่จะ ซื้อ
A truly outstanding.
มิดฟิลด์รับอีกสักตัวหรือเปล่า แล้วก็เอามาอัพพลังตัวที่เหลือทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็กด skip ไปได้ เราก็จะได้เงินสำหรับการขึ้นดิวิชั่นมา มี Objective ที่ทำเสร็จเพิ่มขึ้น มาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่ง นะครับ แล้วก็อันนี้จะได้อีก สี่พัน อี เอ็กซ์ พี เอ้ย สี่หมื่น อี เอ็กซ์ พี นะครับ เรามาดูว่าเงินที่เหลือเราจะซื้อใครได้บ้าง มีอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน ก็ไม่ได้เยอะมากมาย มาดูครับ โอ้ มีหลายตัวเลยนะครับที่พอจะเล่นได้ เรามี คิซิเย่ที่เป็น Box to Box แล้วนะครับ เรามี เอ็ม เอฟ แล้วหนึ่งตัว ดังนั้นตัวที่น่าจะซื้อก็น่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักที่เป็นพวกแอนชอร์ บาริออตนี่ถือว่าเป็นตัวรับที่โอเคนะวิ่งเร็ว แล้วก็มีค่าเกมรับที่ดี ตัวเล็กไปนิดหนึ่งฟิลิกนี่ช้าไปหน่อย แล้วก็เกินเกินงบวิเซลไม่ค่อยถูกใจนะเคยใช้แล้วเฟอร์นันดินโญ่ช้าไปหน่อย แต่ว่าเกมรับถือว่าใช้ได้ เป็น Destroyer ด้วยผมขอเลือกเป็นไบออดแล้วกันครับ ห้าหมื่นอยู่ในงบที่ใช้ได้แล้วก็เป็นตัวที่เล่นที่โอเคอยู่ครับแล้วผมก็จะไปทับค่าพลังทั้งหมด หรือว่าอย่างนี้ เป็นไปแปดเลย เริ่มต้น แล้วก็ speed อีกแปด แล้วก็อาร์ ถามว่าทำไมบางทีไม่มีตัวรับต้องต้องเพิ่ม dribbling ให้มันสัก ขึ้นมาให้มันแบบขึ้นถึงเจ็ดสิบเพราะว่าบางทีเรา เราต้องครองบอลในแดนกลางได้ในในบางจังหวะนะครับถ้าตัวที่ เลี้ยงแข็งๆเนี่ยมันอาจจะโดนแย่งได้ง่าย อืม ผมยังไม่รีบแล้วกัน เป็นอันนี้ ขึ้น ก็ไม่เพิ่มหรอก โอเค แบบนี้แล้วกัน ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นแปดสิบเจ็ดนะครับ แล้วผมก็จะไปอัพเชสนี่ตัวหนึ่ง เพิ่มขึ้นมาเป็นเก้าสิบ ทีนี้ เราก็จะมีทีม สิบเอ็ดผู้เล่น จาก การเริ่มเริ่มต้นเล่นนะครับ เนี่ยครับ เรา เพิ่งเริ่ม ต้นเล่นแต่เราสามารถมีทีมที่ ที่ดีได้นะครับอันนี้ผมเล่น ผมเล่นแค่ประมาณไม่กี่ชั่วโมง ก็สามารถสร้างทีม สิบเอ็ด ผู้เล่น ได้พลังเนี่ยถึง สองพันสามร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆนะครับใคร ที่แบบว่าไม่อยากจะเป็น สายเติมเงินนะครับก็ ลองใช้คำแนะนำของผมได้นะครับ สำหรับตัวผู้เล่น ที่เป็นพวก Nominate ก็อาจจะต้องดูเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ไปนะครับว่าถ้าผู้เล่นตัวไหนยังหมดอายุแล้วก็ ก็อาจจะต้องเป็นดูเป็นตัวอื่น แต่ หลักๆก็คือไปเล่นตัว Starter นะครับก็จะได้เงินกับ ตัว Training จากนั้นก็ไปไปเล่นตัว เอ ไอ Tournament ให้ได้ ครบ ห้าแมตช์ก็จะได้ ตัว Nominate ห้า ดาวมาอันอีกอันหนึ่งนะครับ ไปเล่น Challenge Challenge Event ที่เจอคนนะครับห้าแมตช์ แล้วก็ยิงอีกห้าลูกนะครับก็จะได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้งเทรนเนอร์แล้วก็ตัว Nominate สี่ ดาว ไปเล่น ตัว eFootball League นะครับตอนอยู่ Division สิบเนี่ยเราจะไม่ต้องกดข้ามไป Division เก้านะครับตอน Division สิบเนี่ยมันจะเป็นการเจอกับ เอ ไอ แบบง่ายนะครับเราก็เล่นอันนั้นจนจนครบห้าแมตช์เราก็จะได้ Training อี เอ็กซ์ พี หมื่นหนึ่งจำนวน อีกสี่อันนะครับแล้วก็ตัว Nominate อีกสาม สามดาวอีกหนึ่งอัน ทีเนี้ยก็สามารถ สร้างทีมได้แบบใน ในคลิปนี้เลยนะครับเรา ชอบตัวไหนหรือไม่ชอบตัวไหนเราสามารถ manage ตัวคอร์สได้นะครับบางตัวเนี่ยอาจจะแพงไป ลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นอะไรแบบนี้ครับ ก็ลอง ลองทำดูกันเองได้ ก็วันนี้ผมขอฝากทริคเล็กๆน้อยๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ